มันหอน ปลาตัวนี้นะปลา ปลา ตัวนี้
หัวแล้วก็เล็กเกิน เนื่องจากสถานการณ์โควิด ไม่มีคนมาทำบุญเลย ปลาก็ผอมโซ หิวโซ หมาก็หิวโซ
เราไม่ไหวแล้วพี่เอา
ดูสิ โคโค่มานี่ โคโค่ นั่ง
งดเอ้ยปลาไอตัวใหญ่ตัวนี้มันงับเลย อุ้ยปลาตัวหนึ่งไปกินแล้ว ปลา ไดโนเสาร์ก็ตกอ่ะ อยาก ไปปลาไปกินตัวหนึ่ง ไอ้หนูขออันนี้หน่อย มาด้วย
วันนี้มาทำบุญ วันเกิด คนนี้ แล้วก็ทำทานต่อ
รองเท้า รองเท้าอย่ากระตกนะ
แล้วก็ต้องทำทานด้วย
ไป เอาไปกินซะ ระวังตกเลยนะ มากินแล้วมากิน
เฮ้ย
เฮ้ย น้อยกัน อย่ามา
ของแป้งในแก้วเยอะแยะ
ขอนิดนึง ว้าย อย่าตก
ปลาที่นี่เชื่องมาก ดู ดู
เฮ้ย
จับได้เลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
นี่ไง
อย่าจับมันไปทอดนะ
นี่ปลาจับไปดู
ป้าอย่าเอาไปทอดนะ
มานี่มานี่
จะทำมันแล้ว
เอาให้มันสิ